ทำไมอาวุธรุ่นนี้ของโซเวียตถึงไม่เป็นที่นิยม และเพราะอะไรมันถึงไม่เป็นที่นิยม มีข้อเสียอย่างไรมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อว่าปืนไรเฟิลแบบ AS-44 นั่นเองนะครับ โดย AS-44 เนี่ยนะครับเป็นปืน Assault Rifle หรือไรเฟิลจู่โจมที่โซเวียตผลิตและพัฒนาขึ้นได้ณเวลานั้นนะครับ ผลิตและพัฒนาโดยคุณอเล็กซี่ อีวานโนวิชนะครับซูเดเยฟนะครับ โดยเป็นอาวุธปืนที่ใช้ขนาดกระสุน 7.62 นั่นเองนะครับ โดยอาวุธปืนรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีการใช้งานหรือไม่เป็นที่นิยมนะครับ เนื่องจากมันถูกผลิตและพัฒนาออกมาในช่วงสั้นๆ เช่นในปี 1944 ถึง 1945 เนื่องจากนะครับน้ำหนักของมันเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับปืนกลรุ่นอื่นๆนะครับณเวลานั้นรวมไปถึงปัญหาในส่วนของความแม่นยำด้วย เนื่องจากมีการรายงานนะครับว่าหากทำการยิงโดยไม่ใช้ขาตั้งเนี่ยนะครับความแม่นยำเนี่ยจะน้อยมากๆเลย รวมไปถึงในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับผู้ผลิตและพัฒนาก็ได้มาเสียชีวิตเสียก่อน ก็เลยเป็นการปิดตำนานของ